และนี่ก็คือผลงาน โอ้โห น่ากินมาก อันนี้เนื้อข้างใน เป็นเนื้อกล้วยผสมชีส นุ่มๆ ปั่นทุกอย่างจนละเอียด สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับชีสเค้กกล้วยหอม สูตรใช้ขนมปังแทนแป้งค่ะ สูตรนี้นะคะ ไร้ผงฟู ไร้เบกกิ้งโซดา ไร้ยีสต์นะคะ ฟูฟ่องแบบนี้หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ทำง่ายมากแค่วัตถุดิบ 5 อย่าง ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และวัตถุดิบก็มีน้อยมากเลยค่ะ ตัวหลักเลยเจ๊ปานจะใช้กล้วย ไข่ ชีสเป็นแผ่นชีสแซนด์วิชแบบนี้นะคะ ขนมปังแทนแป้ง แล้วก็นมสด ส่วน 2 ตัวนี้ น้ำผึ้งแทนน้ำตาล แล้วก็เกลือ เจ๊ปานจะไม่ได้ใส่น้ำผึ้งกับเกลือนะคะ ถ้าใครอยากได้หวาน หรือว่าตัดเค็มเล็กน้อย ใส่น้ำผึ้งกับเกลือได้ เนื่องจากกล้วยค่อนข้างมีความหวานอยู่แล้ว แล้วก็ชีสก็มีความเค็มค่ะ เจ๊ปานจะใส่หลักๆแค่ 5 ตัวนี้นะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่นนะคะ เริ่มจากนมสดก่อนเลย กล้วย 2 ลูก กล้วยหอมนะคะ กล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะ หรือปริมาณกล้วยนี่จะเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ขนมปัง ใช้ขนมปังโฮลวีต ขนมปังสีขาวได้หมดเลยนะคะ ฉีกๆลงไปหน่อย และชีสนะคะ ชีสใส่แซนด์วิช ชีสแผ่นแบบนี้นะคะ ฉีกลงไปในโถปั่นเลยค่ะ สุดท้ายตอกไข่ลงไป 2 ฟอง และอย่างที่เจ๊ปานบอกนะคะ เพิ่มความหวานได้ด้วยน้ำผึ้ง แล้วก็ตัดความเค็มได้ด้วยเกลือ แต่2อย่างนี้เจ๊ปานไม่ได้ใส่นะคะ ปั่นทุกอย่างจนละเอียด แล้วเราก็จะเททุกอย่างลงไปในถ้วยฟอยล์นะคะ เจ๊ปานใช้ถ้วยฟอยล์เป็นพิมพ์ เพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะคะ ที่เข้าเตาอบได้ โรยหน้าเค้กตามชอบเลยนะคะ เจ๊ปานมีอัลมอนด์สไลด์ ก็โรยข้างบนเลยค่ะ เพิ่มความอร่อยแล้วก็เพิ่มให้ดูน่าทานยิ่งขึ้นนะคะ นำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อนเตาอบ หรือถ้าไม่มีใช้วิธีนึ่งก็ได้นะคะ เจ๊ปานใช้ความร้อนอยู่ที่ 130 องศา ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีค่ะ และนี่ก็คือผลงาน โอ้โห น่ากินมาก ฟูฟ่องมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้เนื้อเค้กที่ฟูมากๆเลยค่ะ ร้อนๆมาเลย รูปทรงอาจจะแบบปูดบ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะ โอ้โห น่ากินมากๆ ทำแป๊บเดียวเองค่ะ ได้ชีสเค้กกล้วยหอม สูตรขนมปังนุ่มๆ ฟูฟ่องแบบนี้น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเจ๊ปานจะตักข้างในให้ดูนะคะ ร้อนมากๆ ทานร้อนๆกับกาแฟ โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เนื้อข้างใน เป็นเนื้อกล้วยผสมชีส นุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆ นุ่มเด้งมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หอมมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูขนมทำง่ายเบเกอรี่ทำง่าย แค่มีกล้วยแล้วก็ชีส นมไข่ ก็ได้เมนูเบเกอรี่สูตรอร่อยแล้วค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายมากๆเลย เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟขนมก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ